สี่ห้าหก Channel
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหก Channel เลยนะครับผมในเราก็อยู่กับค่าย Connection แปดแปดแปดเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเก็บอันโลดแข่งนะครับผมนะก็ทุน แปดพัน เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet หนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่ ห้าพัน ลุยครับผม อากามาเล่นเก็บอันโลดแข่งยามดึกนะครับพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะช่วงนี้ผมก็เล่นสล็อตหนักมากนะครับผมนะ คือเล่นแบบบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยนะครับผมนะคือเล่นอย่างเดียวครับผมช่วงนี้เล่นอย่างเดียวครับผม <laughs> ถ้าเบิ้งโลดคลิปข่อยเกลื่อนเลยนะครับผมนะอืมอ่ะ มาก็ได้มาแปด spin ครับพี่น้องเอ้ยเบิดไป ห้าพัน ได้มาแปด spin นะครับเงือดไหล <laughs> อ่ะแตกบ่แตกเป็นอีกเรื่องนึงครับผมเกมนี้ก็เป็นอีกเกมนะครับผมนะที่คูณหนักๆนะครับผมเกมอันโลดแข่งนะ อ่ะผู้ใดไปเล่นเกมนี้เป็นจังไดก็คอมเมนต์บอกกันเนี่ยเด้อนะครับผมมันเป็นแนวใดนะครับผมนะ แต่ว่าส่วนตัวข่อยข่อยก็ว่ามันโอเคอยู่ครับผมไอ้ตัวคุณมันเข่าหลายนะครับ นี่นี่นี่อ่าคูณสิบหกครับผม spin เขาก็สิเบิดแล้วล่ะ <laughs> มาเฮ้ยล้อรถแตกก็ตายเลยเก็บกระเป๋าสวยเอ้ยรถแตกมาได้อะเอาไปสวยงามเอาแล้วไงคูณมาเพียบเลยนะครับผม สวยงาม combo ต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่ก็สวยงามเอาแล้วไงบังไงมาแท้แน่นอนนะครับผมเว้ยคูณยี่สิบเก้าเต็มกินกระเป๋า เอาบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะซูเปอร์ไปหวาน <laughs> สวยๆงามๆนะครับผม <coughs> เฮ้ยสวยงามเอาตัวแผงแตกคูณหลายพอแบบนี้ว่าเต็มกินกระเป๋ามีอีกไหมเอ่ยเว้ยเรียบร้อยครับผมรางวัลใหญ่ๆเลยนะครับผมนะเอาบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับอีกหมื่นสามพี่น้องเน้นๆ คุณหนักอีดีนะเกมผีบ้าเนี่ย นี่มาอีกแล้วพี่น้องสวยเอาแล้ว combo ต่อเนื่องมาโอ้ย <laughs> เอาโอเคแล้วครับผมนะแปด spin ก็จบไปที่สามร้อยห้าสิบเท่าแบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะอ่ะ เริ่มมาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแล้วครับผมมาซ้ำไก่เหงาอีกสักไหมครับผมอีกห้าพันไปอืม เปิดแรกก็แหกหมานมาแล้วนะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวหา scatter พี่น้องเอ้ยอ่ารอบนี้เขาก็ได้มาสิบ spin นะครับผม หักไปเกิดไปนะครับเสียเกิดเริ่มกลับมาแล้วนะครับผมนะอ่ะได้ตัวคุณมาสะสมไว้ก่อนนะครับผม อุ้ยขออภัยนะครับ เออคูณสิบมาแบบนี้คูณสิบมาบ้าน ปักเข้าไปนะครับผมเอาถ้าเบิ้งลวดนะครับถ้าสดใหญ่ๆเข้านี่ลั่นบ้านแท้แน่นอนไว้รอรถแต่ก็เต็มกินกระเปิมสวยมีต่อมีแตนไหมเอ่ยเอามีก็สวยงามเอาแล้วไงมีต่อมีแตนไหมเอ่ยไม่ก็สวยงามเอาแล้วไงตัวคูณมาเพิ่มแบบนี้เว้ยเต็มกินกระเปิม เอาบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับหวานเจี๊ยบ <laughs> เวียนเอียงกับหวานเจี๊ยบ บอกเลยนะครับอักเสบไว้รอรถสวยงามอักเสบแท้แน่นอนนะครับผม เว้ยปักเข้าไปนะครับผมเรียบร้อยครับผมรางวัลใหญ่ๆนะครับเอาบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ แปดพันสองร้อย เน้นๆนะครับผมอืม แตกแบบอักเสบเลยนะครับผมนะผมบอกเลยอักเสบแท้แน่นอนนะครับผมคูณสามสิบไปแล้วนะครับ หัวหนักๆเน้นๆนะครับผมสวยงามมาขอบูตอนเนื่องขอบูตอนเนื่องว้ายสวยงามมาขอบูตอนเนื่องขอบูตอนเนื่องเอาแล้วไงคูณสามสิบหกเต็มเก่งกับผม เอาบางนี่ก็เมกะไปหนึ่งเทนะครับ สามพันเจ็ดร้อย อื้อฮือ เอาแล้วไงคูณสามสิบหกจังหวะนี้นะครับผมนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วสวยขอบูตอนเนื่องมาเน้นๆเออมามาอยู่ครับผมมาอยู่มาอยู่เอามาอีกสวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้คอมโบต่อเนื่องมาครับผมว้ายคูณสี่สองก็เต็มเก่งครับผม เอาบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ หกพันเก้าร้อยหวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้อง <laughs> เฮ้ยคูณสี่สิบสอง ลองมาโอ้คูณสิบเอาคูณห้าสิบสองมามาขอใช้งานเนี่ยขอใช้งานเนี่ย ขอใช้งานเนี่ยขอใช้งานเนี่ยคูณห้าสิบสอง เฮ้ยได้ใส่ได้ใส่งานอยู่ได้ใส่งานอยู่ครับผมปิดท้ายสวยๆเอาแล้วเต็มกินกระเป๋ง เอาบางนี่ก็ซูเปอร์ปิดท้ายไปหนึ่งเทนะครับสวยเกมโลดแข่งนะครับ อ่าโอเคนะครับผมนะก็จบเรียบร้อยนะครับก็จบไปที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับก็ประมาณสี่ร้อยกว่าเท่านะครับสวยๆ โอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันโลดแข่งนะครับผมนะผู้ใดมักเกมนี้ก็คอมเมนต์บอกแน่เด้อนะครับอาทุน แปดพัน นะครับก็แตกมา แปดหมื่น ก็พอแล้วป้ายป้ายป้าย